มันไม่มีมารยาทเหี้ยสุดโคตรเลยแม่ง อารมณ์เสียไม่อยากจะมองหน้าเลย โกรธจังแล้วกูเดี๋ยวนี้ ช่วยกันต่อผัวเด้อ ไอ้พวกที่ไร้การอบรมไร้การศึกษาไม่อยากจะมองหน้ามันเลย ผมฉันจะไม่ขอรังเกียจหรอกค่ะ เห็นไหมนู่นนี่ทำตัวมันกับเราอ่อนเนี่ยพอไปเรือลูกนาเชียง <laughs> ตามที่องค์หญิงจะมาขอร้องกับพี่ ว่าจะขอเป็นน้องที่ดี แต่เธออย่าลืมว่าเธอนี่เป็นผู้สาววัยทีนนะ ส่วนพี่เหมือนกับผู้ชายวัยคะนอง ทีนี้เรามาอยู่กันในสถานที่แบบนี้สังคมจะพลอยวิพากษ์วิจารณ์เสียเปล่าๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันเองหมายมั่นปั้นมือต้องการที่จะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้า เพราะฉะนั้น เธอก็ไม่ควรที่มากีดขวางเส้นทางของฉัน ถ้าหากเธอเป็นน้องที่ดีใช่ปะ เธอก็ควรที่จะเดินแยกทิศแยกทางไปเสียดีกว่า แต่หม่อมฉันจะถือขันติความอดทนไม่สนใจกับความรักความใคร่ จะถือเป็นพี่ร่วมทองน้องร่วมไส้จะไม่คิดผิดแปลกแหวกแนวไปในช่องทางกุศล หม่อมฉันขอฝากตัวด้วยในเพคะทูลกระหม่อม แต่เธอไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่เข้าใจปะ ถ้าหากเธอเป็นน้องที่ชั่วร้ายก็อยู่ไปเลย อยู่ไป อยู่เพื่อทำลายศีลธรรมของฉันให้มันเกิดความเสื่อมเสียนี่ก็สุดแล้วแต่เธอจะคิดเอาเอง เมื่อผู้ชายก็รังเกียจผู้หญิง ฉันก็หมดความอดทน ในเมื่อคุณมองผู้หญิงทุกคนเป็นเศษกระดาษมองเป็นผู้หญิงทุกคนเป็นสิ่งไม่ดี ที่คุณอย่าลืมคิดว่าผู้หญิงเป็นเพศเดียวกับแม่ของคุณ คุณไม่ควรที่จะมาเข้าข้างตัวเองว่าฉันจะมารักคุณชอบคุณอะไรทำนองนี้จะมาทำลายการบวชของคุณ ฉันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกค่ะ ผู้ชายอย่างคุณนี่เหี้ยที่สุด ขาทุย ผู้หญิงก็เป็นซะอย่างเนี้ย นำหน้าทั้งลายเลยนำร้ายทั้งหน้า วุ่นกันแล้วเจ้ากว่าใจเรากันจัน น่าเบื่อพี่หนุ่ยผู้หญิง ต้องโทรหา24 ชั่วโมงวางหูก็ไม่ได้ พูดโทรศัพท์เสียงหอบก็เค้นแล้วเค้นอีกว่าทำอะไรอยู่จะไปไหนคนเดียวก็ไม่ไป ต้องนอนกันอยู่ทุกคืนอย่างนั้นเซ็งโคตรเลยแม่ง ว่าไงครับพี่หนุ่ยผมไม่ได้หยาบจนเกินไปใช่ไหมครับพี่ คือยิ่งแกก็ไม่ใจได้ที่แกใกล้ๆว่าแกก็ไม่ติด ปึงปลาใจแกก็เหมือนกับนกแต่หลายรังแกนอนสักคืนสองคืนก็ยังดีให้หนูนะมึงไม่ต้องพูดแล้ว หยุดดีกว่าหนูนะ ต่อไปนี้ห้ามบุคคลหนึ่งบุคคลใดโดยเฉพาะผู้หญิงเข้ามาในบริเวณถ้ำนี้อย่างเด็ดขาด อีผู้หญิงจองหองสตอชิปเลยมั้งไป ดูนั่งแล้วพอเราได้ตายอยู่ทีนะ ให้ตัวนั้นมานี่ดิ มึงให้กูตามเอาเบ็ดไซนี่ไปตามมึงไม่เอาเบ็ดไซจะนำโลโซ่นี้ลงไปเจียดข้อมึง มานี่ เจออะไรนี่ผมเจอโคมผมเจออันเจอกู ชวนมาแล้วกูตกใจนู่นนี่นะ แล้วเจอโลกเป็นโจกูแล้ว มึงเจอหรือวะผมเจอจามกับ จามนะแล้วก็ใจเจอจามมาผมก็ไม่ใจโล ไหนลองยิ้มเลยดิฮะยิ้มเลย ยิ้มเลย แล้วมึงปล่อยนะเนี่ย มันยิ้มไม่ได้เลยหรอกขี้ผ่านขี้เตะเกี่ยวผ่านแล้วมึงปล่อยไม่กูไม่ปล่อย ไอ้อยู่ในปากเดี๋ยวกูเห็นแป๊บๆนี่หาอะไรดิ โอ้ ลิ้นเนาะ มึงอีไปก็ได้นะจำนะแต่ก่อนเดี๋ยวมึงจะไปมึงต้องกราบลงบนหัวไม่ทิ้งกูก่อน อะไรก็ว่ากราบ เมื่อกี้มา ก็กราบ ให้เหลืองแล้วกันเนี่ยตำเรือนี่ลงไอ้ก้มอยากเต้นกับไปอย่างนี้ จัดพุดพัดพุดพัดแล้วไปด้วยไง น้ำกินน้ำใจควรประหยัดกันมั่งแต่น้ำใจไม่จะต้องประหยัดพี่น้องเอ้ยควักบอกจากว่าใจที่นครกันถ้าบวชเป็นพระวันนั้นจะต้อยเตดีมันกับพระพยอมก็ไม่ต้องลวงลำเข้าทุดินแดนพระมหานครที่บิดม เราไม่เคยเห็นคนใจมือใจดำมันบวชรู้ที่น่าจะให้เราปักพ้นสักวันสักเวลากันอย่างดี หายามาทำตัวเป็นเจ้าก้องเข้าแม่เอ้ยใจบวชรู้มาตั้งโรงโบหิน ผมกูเลยเรียกมันกับเข้าเมืองว่าปลื้ออันนี้บวชรู้ โอ้นั่นนะยา อายา นี่ตืบพระเดี๋ยวมึงตืบต้องจำรา ตืบพระ ตืบที่หลังต้องตืบไว้เจ้าคนนะจะปลอม ไม่รู้จริงนี่กว่า ให้รู้ไว้กันนะอย่างกูไปแต่เดี๋ยวกูไม่ไปละ โรตีบคนละคนร่องคนก็แต่เดี๋ยวอย่างนั้นโรจักกูน้อยเกินไปแล้ว แต่น้ำเนี่ยกูเนี่ย ไอ้โคมว่าทุตรานนท์ เอาแต่หน่อยนมจีนจำนี่กันเลยจำเย็ดกันจริงนะว่าเป็ดเลย เอาแต่ร้อยมันก็แก่เยี่ยมนะอำนวยวัสดุก่อสร้างเลย เอาแต่หน่อยเป็ดวีอะไรกูเลยมึงจังแล้วกินนะ มึงว่าพลื้อยอมพลื้นกับกูอย่ามาดิ เอาลูกเอาวีเจเอาลูกเอา รวมนั่งที่ไปจะปลึงปลังปลึงปลังมือกลองพึ่งนึกตีเอาตีลัง สอยเล่นั่งเอกอยู่แล้ว โอ้ยแต่ว่าไปเล่นสู้ร้านกันแล้วว่าใช้มือกลองนั่งเงียบปั้นไปเล่นั่งจากวาวเลย รำได้รังคลิปมันแหละ โอ้ยันก็เพิ่งได้โน้ตบุ๊กบางนี้ก็เล่นอะไรเกมก๊อกก็ได้แล้ว ไอ้ไต อันก็ออกคลิปเร็วแล้วนั่งเกตเบอร์นี้ อันปกติแต่ว่าเคยออกคลิปรุ่นแล้วรู้ก็ก๊อปก็ต้องบลูทูธกันมั่วไม่แล้ว นี่อะไรพอแรกคลิปนั่งเกตว่ารากแตกกันไป ไม่ใช่เคยต้องบลูทูธกันสักคนนี่ก็มัน โอ้ย รู้จักกูไอ้กันนี่ทีหลังนะมึงอ้ามือนะกูแล้วกูมวนตุ้นต้นด่านนนอย่างน้องวัน มึงกับกูหลังก็ได้ ทีหลังอย่าเอิด รู้กันว่าตรงยาวนี้พี่น้องกูเป็น รอดไปถึงต้นท่อง รอดไปถึงชุมพล รอดไปถึงลำปาย หมู่บ้านเดโชตักแกดูกับพี่น้องกูนาเลี้ยวกับพี่น้อง <laughs> กูได้แรงอก อืดเลยน้องทีหลังอย่าหยุดเสีย อืดก็ไปได้ย <laughs> ตืบก็ไปรถกระบะตืบก็ไปอย่าหยุด สู้ก็ไปอย่าได้ต่อย ไอ้หนุ่ยก็เหมือน อืดเลยแต่น้องนี่มึงอืดกันต่อได้แล้วนี่ชาหน้าว่าไอ้ปิดเติมแล้ว เอง กูน่าไม่รอดแล้ว พลือแล้ว มึงจะไปบอกนั่งยิ่งเจ้าวันกัน พลือแล้วลูกติดกูเลย วันนี้ก็ดังแล้วก็ไม่ค่อยมาอาจารย์ กวากบอกมันกัน พลือแล้ว ว่ามึงอยากจะมันเอาน้ำพึ่งร่วงเจ้าปราบนักเรง ทำใจเล่นหนันเนยจังหวะก็งานจ้องกวดจ้องกวด มันเจียนี่โยแล้วพอไปถึงก็ทำเสียงเองเสียงเอฟ ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคืนนี้นั่งอีฉันนั่งยิ่งสาวันเองมีหน้า รอบรอมหน่อยไม่ค่อยมีเสียงเลยค่ะ ไม่ทราบน้ำพึ่งร่วงยังไหม คิดว่านั่งวันราดคืนร่องเบิ้นว่า แต่นั่งไม่เสียงหรือไม่เสียให้เอาก็ให้เราเลยร่องกวด คิดเลยว่างนี้นั่งยิ่งจะวันดังแต่เผื่อลูกทิศนั่งไม่จังหวัดพัทลุงดังตั้งปากตายเลยคิดว่าเดือนหนึ่ง30 คืน คืนหนึ่งร่องกวดมึงคูณก็ไปเลยร่องคูณ3เดือนหนึ่งตั้งกี่ขวด โอ้ นะ เฮ้ยใจทำใจได้ก็ทำเหมือนนั่งพรมไปแล้วก็จบจะตายงั้น
10 นิ้วน้อยจะไปทำก้มลงกราบเสียราชกราบลงต่อหน้าท่าน พี่น้องที่เคารพ ฉันแสดงต่อไปไม่ได้เพราะฉันลืมสมุด
ใช่แล้วผมได้จะมุด <laughs> น้อยใจ ภาคบอกนั่งเบิ้ลกันแต่กูไม่รอดแล้ว คือเรานั่งเบิ้ลสัง น้องบ่าวกูเลยอีเจ้าเบิ้ล ช่วยบอกมันกันว่ามันได้ลังเลยอย่าลืมนะแต่ เนี่ยบอกไปแต่กับอีเจมนี่ อีพี่นี่ก็จะเลยไม่รู้ยิ่งอีใจอยู่นี่ หล่นมาตรงนี้แล้วน่าเสียตัวนั่งเกียร์อยู่ตี เอง ยุง ยุงกบ ไม่คือยุงแก้นเพราะไม่หนังนี่ ใช่ไม่หนังเอง ไม่รู้อ่ะ หนังไม่รอด ยุงเด้งยุง คือก็ตัวตรงนี้ไม่ได้ว่าหรือดูปียุงคิดว่าไอ้ไปมาอยู่วังนี้ไม่ใจว่างอยู่เองไอ้ยะ นี่ก็พี่น้องกูวงชูมอยู่บนนี้ ยุงง่ายไปมาได้ลักพี่น้องไปเดียวไม่ตายว่ากับเรือกูเดินไปเองก็ได้ผมกูไม่พึ่งนะไอ้ตักแกมึงก็ต้องนี่จะต้องกูเดินไปเองก็ได้ โอ้กูรู้แล้วทีหลังกูไม่ต้องไปนั่งร้านอีซี่แล้ว ไม่ต้องไปเมาถึงนู่นแล้วทีหลังเวลาเมาไอ้เผื่อนที่ประจำที่ก็เมาเหมือนกัน เดินไปว่า เรียบร้อยกันนี่ วงเกียร์สลับหน้าสลับหลังกันไปแล้ว ขับเรือทีนี้มันหัวเอินว่า อ้ายโอ้ยโอ้ยโยนเอาเจ้าลูกนั่งได้หยัดผมไอ้ยะไปไหนแล้วไอ้เจ๋งกระจาดกูเดี๋ยวเด้ง ผมยิงเทพจ้า เดี๋ยวเรียกว่าถ้าพ่อผมยิงเทพจ้าเล่นโกรธอู้รู้ไปเร็ว เราใกล้โลก ผมยิงเทพจ้าหยุดก่อนพระเจ้าค่ะ ไม่กล่าวพอเลย ผมยิงเทพจ้าเดี๋ยวกวางผมก็ก่อนพระเจ้าค่ะ
พี่คมพี่ชาม พี่กลับไปเถอะนะคะ ฉันไม่อยากที่จะอยู่ร่วมกับเพศผู้ชายอีกต่อไปแล้วอะพี่ พี่กลับพระมหานครศรีภิรมย์ไปเถอะนะคะพี่
เดี๋ยวผมมีครับเรื่อง แล้วไปถึงว่าแม่ตามแล้วผมมีบอกว่าเรื่อง องค์ยิ่งตรงแก่กันนู้นจากว่าใจเจนกรอันนี้ผมกับโลกไม่เคยมัวมองกับองค์ยิ่ง
แต่พี่ก็ควรจะเห็นใจกับฉันบ้างฉันตรัสแล้วไม่คืนคำ เทวดาฟ้าดินก็คงจะได้ยินได้ฟังพี่ควรจะเดินแยกทิศแยกทางซะดีกว่านะครับพี่ แต่ฉันจะเดินทางไปกับฉันก็ขอให้เปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์เป็นผู้หญิงทุกชุดนะครับพี่
ช่วย ในเรื่องแล้วกันนี่พอกันนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าปนเป็นผู้หญิงแล้วเปลี่ยนปลื้อ เอามาจากไหนอันนี้กันนี่
ในกระเป๋าของฉันชอบชุดไหนใส่ได้เลย
ช่วย ทำเพื่อพอกันนี่ไปเลยลูก ไปเลยในป่าองค์ยิ่งจนได้ใจได้มั่งกันลงใจกันเลยลงใจกันเลยที่กัน ยะ เหนื่อยเลย ปลอกม้อนว่าเลย ว้าย เรือลูกกางเกงน้อยนี่กันเลย ในเรื่องแล้วกันนี่ ใจไม่ไกลจูกันเลย กินว่าว่างนี่นั่งติดไล่คืนปีไม่รุ้นแล้ว
น่ารักอะพี่ ผมยิ่งใหญ่ยิ้มยิ้มแต่เดี๋ยวกัดใจกันกับผมก็จะเล่ต่อเดียวน่ารัก นี่อย่างนี้ตรงกาผมแต่แล้วว่าเปล่าอะไรนี่ ว้า เห็นมาเมื่อนี้ม้วนเลย ม้วนโดราม้วนเลย เมื่อโดราม้วนโพง หัวเราะอะไรอะอีดอก อีสัตว์ อีกระเทยไม่มีออย อีดอกแรงนะมึง เหมือนจริงเลยแหละจริงโยมันอีคุณ เอ้โคมมันรู้อะไรนะว่าเราโยมัน โลลาม้วน ฉันนะ เวลาฉันนี้ฉันดีใจให้เวลาฉันไรฉันไรน่ากลัวนะฉันเป็นคนเกิดวันอังคารนะ เอ้โคมใช่อะฉันอีบล็อกเธอ เดินทางว่าตีโบงก็จะกูชง โอ้พี่ข้าพี่ข้านี่พี่มา โอ้พี่ข้ามาทางนี้แต่พี่มาเมื่อพี่เปลี่ยนผู้ซะ ดูข่าวตาสุดเซ็กซี่ ในขณะเดินทางอยู่กลางกวางพีจะตั้งสักทีแต่ผู้สาวโอ้จะกังขานิยาย โอ้จะกังขานิยาย เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่สุดประสาทโดยปัญญาเลือดดีกว่าสัตว์ โอ้หนุ่ยหน้าได้รัชชัน เราจงเสงี่ยมจำตนหนุ่ยหน้าให้ผ่อนผันรักษากันดีชัว โอ้แล้วรื้อในตัวตน โอ้จงดูพวกช้างมารื้อหัวควาย โอ้แล้วรื้อมีเตยเปล่า
เราดูแล้วจงดูพวกช้างม้าวัวควายมีไตเพราเนื้อหนังเขามันทิ้งไว้ มนุษย์เราได้ใช้พล เรานี่เส้นประเสริฐเกิดมาเป็นคนความดีตนควรทิ้งไว้ โลกจะได้เล่าลือ เดโลก จันนาคี ลูกขอกราบนมัสการอาจารย์ด้วยความเคารพนะเจ้าค่ะอาจารย์ เป็นสุขเป็นสุขเลยลูกจันนาคีตลอดจนถึงนายยอดทองเลยกันนายหลวงมี่ด้วยลูก พ่อเองนี่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ด้วยกันทั้งหมด3 คนลูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งจันนาคีเธอนี่เป็นลูกสาวของท่านพญานาคคางโจดแห่งเมืองบาดาลหรือว่าแห่งเมืองทองทะเลซึ่งได้นำมาคว้างไว้หลายปีแล้วให้เธอได้มาศึกษาธรรมะ ศึกษาวิชาความรู้วิชาคาถาอาคม เมื่อก่อนนี้เธอเป็นคนที่ใจดำมาหิตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่มาอยู่ในโอวาทของพ่อแม่อารมณ์ร้อนมุทะลุดุดันจนเดี๋ยวนี้เธอมาเรียนรู้ธรรมะอยู่ในศีลในธรรมหน้าตาของเธอกลับกลายเป็นมนุษย์ขึ้นมาทุกวันแล้วก็กลับสวยงามขึ้นทุกวัน รูปร่างจิตใจก็เหมือนกับมนุษย์ไปทุกวีทุกวันแล้วเลยลูกนะจันนาคี คนเรานี่ก็เหมือนข้าวในจานนะลูก ข้าวในจานนี่เราไม่จำเป็นต้องทำว่าข้าวจานนี้มันมาจากทองไส้ยวนหรือว่ามาจากทองเปรงหรือว่าทองเก้าเจียกหรอก ก็ไอ้ข้าวในจานนั้นอิ่มทองมันก็พอแล้วหรอก คนดีคนชั่วสามารถสร้างคุณงามความดีกันได้เหมือนกันทุกคน ส่งกันข้ามบางคนหรอกรวยเป็นเส้นเป็นลานไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์บ้านเองก็ไม่ได้นอนเตียบินวนอยู่ทั่วโลกหยุด ให้เลย เป็นติ้งพระครู ต้นมากกว่าปลาเตราสมาคมก็เล่นกันมั้งไหม ว่าตอนนี้ห้ามพูดถึงเรื่องการเมืองยังเด็ดขาดเป็นไม้สีแดงสีเหลืองกัน บ้านเมืองไม่รู้โยบเพื่อนอยู่แล้วนี่เติ้นยังมาเตวิพากษ์วิจารณ์อยู่เลยเรา ไอ้มันนักไปว่านี่เราก็กำลังอิสมานอาจารย์ก็กำลังอีปรองดอง เติ้นมาเตะปลามเล่งเรื่องการเมืองยังเป็นเพื่อปรานี่เอาแต่จันเล่งเรื่องการเมืองเบอร์ใด นายยอต้อง แล้วเติ้นเล่งอยู่เด็กเดียวนี่เติ้นเล่งเคยฮะ ตีเต้นว่า รวยเป็นเส้นเป็นลานไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ บ้านเองก็ไม่ได้นอนแต่บินวนอยู่ทั่วโลกใครครับใครครับ เต้นไม่ได้หมายถึงว่าท่านดร.ทักษิณชินวัตร นี่ท่าน ประชาธิปัตย์ชีวิต พอแล้วไม่ยอมรับชีวิต แล้วฉันนี่เป็นพระที่สังกัดประการเมืองเปลือนายต้อง ฉันนี่เป็นพระที่สังกัดวัดไฟแดงแห่งนี้เหมือนกับท่านอาจารย์ยอมที่สังกัดวัดตองยาวนั่นแหละลูก เหมือนกันเลย ตีลังเวลาฉันพูดนายตองเธออย่าพูดเอาอะไรซอดแทรกขึ้นมาการพูดในลักษณะของนายตองนี่ก็เรียกว่าพูดจาไม่รู้จักกาลเทศะ ใครว่ากับใครว่าเพราะไม่รู้จักกาลเทศะแล้วถ้ารู้นี่เธอรู้ไหมว่ากาลเทศะนี่มันแปลว่าหรือรู้ครับ กาลาไม่ถึงอะไรอะลูกนายตองกาลาไม่ถึงเวลาครับ ตึงเตระ เตระหมายถึงว่าประกาศตัวเพ่ครับ เตระมึงน้อยจะไปออกประกาศตัวเพ่ เนี่ยเตระจะเจอกันเพ่เลยไว้ทำยังไงมึง เตระจะไม่ดีว่าเลือดกว่าป้า จานร้อยไตนี่จัด ไอ้ยาจันนี่จะเป็นรั่วจริงๆเลยจัด เอ้ย ทีหลังเวลาจันพูดนี่ไม่ควรพูดรถแรก เฮ้ยพรำก็จะจงเฮกับอาจารย์แกเจงตายเลยเจงกูตาเจงกูตา เอาเว้ยกันแน่จริงแกเจงกำกูเจงแกเจงที่กูตีบตีลงเลย ลงเลยว่าเคยพลัดก้นเอาเว้ย นี่แสดงว่าต้นไม้ซ้ำต้นแต่จันปลูกมากับมือตอนนี้ได้ลมเสียแล้วหนึ่งตอน กูตายตุกเลยแกว่ากูเลยนั่น ตึงไม่โตกะเจียดเจียด เอ้ย ดีโลกเอ้ยนายโลกมีนายโลกมีนั่นมาอยู่วัดแกนี่กันนั่นแล้ว พออยากที่จะตามแหละตื่นตอบแล้วคำว่าวัดนี่คืออะไร เลยก็ให้พ่อแม่พี่น้องเจ้าวัดตองยาวได้ตบมือให้กับนายหลวงมี่ดังๆสักที คำว่าวัดนี่ได้แก่อะไรนายหลวงมี่ วัดคือรับเม็ดครับ เอ้ โอ้ยบูตบมือคาดวุนเหมือนกันเพียบ รับมุกกันเองแล้ว